สวัสดีค่ะ วันดีวันฤกษ์ดีวันมงคล เหมาะกับการคลอดบุตรผ่าคลอดประจำเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่สองมกราคม เวลา ศูนย์หกจุดห้าเจ็ด ถึง สิบหกจุดหนึ่งห้า เด็กจะมีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์ ไม่ขาดเงินไม่เดือดร้อน มีดวงเป็นเศรษฐีค่ะ ฤกษ์ดีวันมงคล วันที่สี่มกราคม เวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์สอง ถึง สิบแปดจุดหนึ่งห้า เด็กที่เกิดวันนี้จะมีความสามารถสูง มีทรัพย์สินเงินทองดี เป็นใหญ่เป็นโต งานที่เหมาะสมคือรับราชการค่ะ ฤกษ์ดีวันที่ เก้า มกราคม เวลา ศูนย์หกจุดสี่สอง ถึง สิบหกจุดหนึ่งเก้า เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีจิตใจดี ชอบความสงบ รักธรรมชาติ เหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์ค่ะ วันดีวันฤกษ์ดี วันที่ สิบเอ็ด มกราคม เวลา แปดจุดสี่สอง ถึง สิบหกจุดศูนย์เก้า เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์ ไม่ขาดเงิน เด่นด้านการเงิน มีดวงเป็นเศรษฐีค่ะ วันฤกษ์ดีวันที่ สิบสาม มกราคม เวลา สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ถึง สิบหกจุดหนึ่งห้า เด็กที่เกิดวันนี้จะมีความสามารถสูง มีทรัพย์สินเงินทองดี อาจได้รับราชการค่ะ วันดีฤกษ์ดีวันที่ สิบแปด มกราคม เวลา ศูนย์เจ็ดจุดสี่สอง ถึง สิบหกจุดห้าเก้า เด็กที่เกิดวันนี้จะมีจิตใจดี ชอบความสงบ รักธรรมชาติ เหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์ค่ะ ฤกษ์ดีวันสุดท้ายนะคะ วันที่ยี่สิบ มกราคม ฤกษ์ดีเวลา ศูนย์เก้าจุดห้าสี่ ถึง สิบหกจุดห้าหก นะคะ เด็กที่เกิดวันนี้จะมีทรัพย์สินเงินทอง ไม่ขาดเงิน มีดวงเป็นเศรษฐีค่ะ สำหรับวันฤกษ์ดีเดือนมกราคมก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ